ย่าเขาก็จะบอก ไม่ต้องไปคิดมากหรอก กูก็เป็นแม่มึงได้อะไรครับ ที่ผมเคยเขียนไอ้นี่นะพี่ผมก็จะเขียนแม่ต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แม่ของฉันต้อง มีความอบอุ่น ต้องรักฉันอะไรเงี้ยพี่ครูเขาจะให้เขียนการ์ดใช่ไหมพี่ผมก็เขียนปีแม่ปีนี้ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง
อ่า
ขอให้แม่อยู่กับลูกไปนานๆแต่ผมเอาไปให้ย่า
เรานึกภาพแม่ทั้งๆที่เราไม่เคยเห็นแม่เนี่ยนะพี่แจ๊ค
ใช่พี่ผม
อวยพรให้เขาแข็งแรงทั้งๆที่เราไม่เคยเจอตัวเขาเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันคิดอะไรอยู่ตอนเขียน
ก็เด็กๆเนาะพี่เรา เห็นเพื่อนมีแม่อะพี่เราก็วาดภาพ เห็นแม่เพื่อนมาเงี้ยเราก็ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นหน้าแม่ใช่ไหมพี่ เราก็จะเอา เหมือนที่เพื่อนไหว้แม่อะไรเงี้ยเราก็จะคิด ในใจอะพี่มึง คงโชคดีเนาะมีแม่ มีครอบครัวมีพ่
แล้วเวลาเอาการ์ดไปให้ย่าบอกย่าว่าไงอะพี่
อย่าก็มีน้ำตาซึม ผมก็บอกว่า รักย่านะ
เวลาคิดถึงแม่พี่แจ๊คทำยังไงอะตอนเด็ก พูดกับใครไหม
บางทีก็นอนร้องไห้พี่ <coughs> ผม
มันคิดอะไรตอนนั้น
คือผมไม่เคยเห็นหน้าเขาอะพี่แต่สักครั้งหนึ่งอะผมอยากเห็นหน้าเขาไงพี่ว่าเขายังสบายดีไหมยังอยู่ยังไง ครับ เขายังมีชีวิตอยู่ไหม
เวลาคิดถึงเขาอะพี่แจ๊คทำยังไงนอนร้องไห้แล้วได้บอกใครไหม
ใช่พี่ตอนเด็ก ไม่บอกผมก็จะคุมโปง ย่าเขาก็จะบอก ไม่ต้องไปคิดมากหรอก กูก็เป็นแม่มึงได้อะไรครับ
แสดงว่าพี่แจ๊คก็ได้ความรักจากย่าเต็มๆ
ใช่ใช่
แต่มันก็ ไม่เพียงพอ
ใช่พี่
อยากได้จาก
จากแม่ ให้เขารับรู้ว่า ผมยังรออยู่
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้